ขอบคุณครับพี่
เฮ้ยน้อย ช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ
ช่วงนี้ก็ แย่ๆครับพี่มันโควิดแบบเนี้ยผมไม่ได้ทำงานเลยอะ ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเคอร์ฟิวไปถึงเมื่อไหร่อะพี่ แล้วพี่ครับเป็นไงบ้าง
พี่ก็แย่เหมือนกันวะ งานการก็ไม่ค่อยจะมีเลยเว้ย ช่วงเนี้ยใครๆก็ไม่ค่อยมีเงินกันเลย น้อย ที่พี่ชวนเองมาวันเนี้ย จะชวนมาคุยเรื่องเราจะทำมาหากินอะไรกันดีวะ เองว่าเราทำอะไรกันดี
ทำมาหากินนะพี่
เออช่วยคิดหน่อย
อืม มันก็มีอยู่อย่างนะพี่คือขายหมูปิ้งไหมล่ะพี่ พ่อแม่ผมก็เคยขายนะผมก็พอมีสูตรอยู่
หมูปิ้งเหรอวะ
ใช่พี่ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาสูตรมาให้ทำแล้วก็ขายอะพี่สังเกตดูดีๆนะว่า คนทั่วไปเขากินกันทุกคนพี่แล้วที่ไหนก็มีขายพี่ คือตัวผมเองอะอยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะพี่แต่มันติด <laughs> ติดเรื่องทุนกับเรื่องสถานที่อะครับ ก็เลยไม่ได้เริ่มสักทีอะพี่
เออพี่เห็นด้วยว่ะ เองพูดอีกก็ถูกอีกนะเว้ย เห็นด้วย เรื่องทุนกับเรื่องที่อ่ะเองไม่ต้องห่วงนะ พี่พอจะมีทาง เรื่องที่อ่ะ พี่พอจะรู้จักกับเจ้าของตลาด เดี๋ยวพี่จะลองถามเขาดู พอจะมีทางเว้ยนะเดี๋ยวเรามาร่วมงานกัน
โอเคพี่ โอเคครับพี่
เล็กเล็กน้อยมันจะกลับแล้ว
จ้า ได้น้อยอย่าเพิ่งกลับรอก่อน
ครับ
มีอะไรไปให้กินน้อย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อ่ะน้อยแกงเขียวหวานนะกระแหนมหมูเอาไปกินที่บ้าน
อ่ะ
อร่อยมากนะ
โอ้โหทำไมถึงให้ผมเยอะจังอะครับ
เออเอาไปเถอะ
เอาไปเถอะไม่ต้องเกรงใจ
เดี๋ยวกินอร่อยติดใจขึ้นมาแล้วมันจะไม่พอกิน
เออ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
เออไม่เป็นไรไปไป
เดินทางปลอดภัยนะเดินทาง
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไปเดินทางดีๆ
ปลอดภัยจ้ะ
ครับ
ค่อยว่ากัน ทำไมให้ไปเยอะจังเลยอ่ะ
ให้ไปเหอะพี่ไม่รู้ว่าเสียแล้วหรือยัง
เอ้าเหรอ
เหม็นไปหมดแล้ว
เอ้าเหรอ
โอ้
เออดีกว่าเอาไปทิ้ง
ใช่
เฮ้ยน้อย สูตรหมูปิ้งเองเนี่ยทำไมต้องใส่กระเทียมด้วยวะ
เอาหน้าพี่เชื่อผมสูตรเนี้ยสูตรเด็ด รับรองคนติดใจแน่นอนพี่มันต้องใส่พี่กระเทียมอ่ะ
น้อย มึงจะทำให้มันง่ายๆกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอวะ สูตรอะไรของเองวะเนี่ย
ทำแบบนี้แหละเป็นสูตรของพ่อของแม่ผมรับรองคนติดใจ ขอแค่พี่อย่าช่วยก็พอเดี๋ยวรสชาติที่ดีอะมันจะออกมาพี่
เออครับครับครับได้ครับได้ครับ
เออพี่โชติครับพี่ไอแหนมหมูที่พี่ให้ผมไปวันก่อนนะพี่ พี่ต้องรีบกินนะพี่กลิ่นมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับ
นะ อ้าวเหรอเฮ้ยโทษทีว่ะเออ
ใช่ ใช่ครับพี่ พี่เดี๋ยวเราลองกันนะเชื่อผม พี่ก็ติดใจไม่ใช่แค่ลูกค้าหรอก
หมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งร้อนๆครับไม้ละ5 บาท
8 ไม้ค่ะ
8 ไม้นะครับ โอเคครับทั้งหมด40 บาทครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเคอ่ะได้ยังได้แล้วนะโอเค หมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้งร้อนๆไม้ละ5 บาทครับ หมูปิ้งร้อนๆไม้ละ5 บาทครับ หมูปิ้งครับหมูปิ้ง4 ไม้20ผมลดให้5 บาท โอเคครับ ทอน5 บาท ขอบคุณครับมาอุดหนุนใหม่นะขอบคุณครับ เฮ้ยขายดีว่ะหมดละสูตรมึงนี่เจ๋งจริงเลย
ผมก็บอกพี่แล้วว่าสูตรผมอะโอเค
เออเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอียงอะเผลอแป๊บเดียว
เออ เฮ้ย เจ๋ง อ่ะ300เว้ย
ฮะ นี่คือส่วนแบ่งผมมันเนี่ย
ส่วนแบ่งอะไรวะมันไม่ใช่ส่วนแบ่งก็เนี่ยค่าตัวมึงนะเว้ย
เอ้า แล้วตกลงนี่ผมเป็นลูกจ้างพี่แล้วเหรอครับแล้วที่คุยกันคือเราทำด้วยกันเราช่วยกันไม่ใช่เหรอเฮ้ย
ขายได้นิดเดียวเองจะมาแบ่งทำไมวะกูให้มึงเนี่ย300ใช่ไหมเดือนหนึ่งก็9,000เออเดือนหนึ่ง9,000ยังใช้ไม่พออีกเหรอเอออ่ะไม่ต้องเถียงละอ่ะเก็บของก่อนเก็บของก่อนไม่ต้องเถียงแล้วไม่ต้องเถียงแล้วอ่ะช่วยเก็บของก่อนมาเร็ว
ขอบคุณมากนะครับมาอุดหนุนกันอีกนะครับ
น้อยเป็นยังไงบ้างวะเฮ้ย
เอาพี่โชติ
ขายได้เยอะไหม
วันนี้คนน้อยมากเลยพี่ไม่รู้ไปไหนกันหมดอ่ะ
ทำไมหมดช้าจังวะเนี่ยเฮ้ยเออเนี่ยก็เอ็งยืนอยู่เฉยๆเนี่ยไม่เห็นเรียกลูกค้าเลยแล้วใครเขาจะมาซื้อ
ผมก็ขายปกตินะพี่
เออเนี่ย
เออ
โอ้
พี่โชติครับคือ ผมอยากจะออกไปทำขายเองแล้วอะพี่
นี่เอ็งจะอยากจะขายแข่งกับพี่เหรอวะเนี่ย
คือ คือไม่ใช่ครับคือเงินผมมันไม่พอพี่แต่ผมไม่ได้ขายแข่งนะพี่คือผมจะไปขายไก่ทอดตอนกลางคืนนะพี่แต่ว่ากลางวันผมก็ขอเป็นลูกจ้างพี่เหมือนเดิมนะพี่
โอเคอ่ะเดี๋ยวช่วยเก็บของก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับครับแต่ ผมจะขอพี่อีกเรื่องหนึ่งพี่ช่วยคุยกับเจ้าของที่ให้ผมด้วยได้ไหมอะ
เออเดี๋ยวกูคุยให้นะแต่กูก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่าเก็บของก่อนเว้ย
ครับพี่รบกวนพี่ด้วยนะครับ
เออได้เก็บของเก็บของ
เออเฮ้ย เออฮัลโหลสวัสดีครับ
เออน้อย เรื่องที่อ่ะ พี่ลองคุยกับเจ้าของตลาดให้แล้วนะเว้ย สรุปว่าเขาไม่ให้ว่ะ อีกเรื่องหนึ่ง หมูของพี่อ่ะ เองไม่ต้องมาช่วยขายแล้วนะ เองก็ขายไก่ของเองไป เพราะว่าเดี๋ยวหมูเนี่ยจะไม่มีใครมาช่วยขาย เออพี่ขอบใจเองมากว่ะ แค่นี้นะ
เออพี่โชติครับเดี๋ยวพี่โชติ เอ้า เออ ยังไงวะเนี่ย นี่กูโดนไล่ออกเหรอ่ะเนี่ย
มีอะไรเหรอครับลูก
เออ ไม่มีอะไรหรอกครับแม่
จริงนะ
ครับ แม่หิวข้าวไหมครับเดี๋ยวผมไปซื้อข้าวให้
อืมก็ยังนะเอาไว้ก่อน
โอเคครับ
จ้ะ
ยังไงดีวะเนี่ย ลองหางานเพิ่มอ่ะ เพื่อจะมีงานพาร์ทไทม์ กูต้องรอดกูต้องรอด เฮ้ย เข้าท่านะ ไก่ทอดออนไลน์
ขอบคุณนะคะ แล้วกลับมาอุดหนุนใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ หมูปิ้งไม้ละ5 บาทจ้าข้าวเหนียวร้อนๆแล้ว
หมูปิ้ง10 แถม 1
10 แถม 1 ค่ะ
หมู ปิ้งขายยังไงครับ
ไม้ละ5 บาทค่ะ เอากี่ไม้ดีคะพี่
เอา8 ไม้ครับ
8 ไม้เนาะโอเค
รับข้าวเหนียวด้วยไหมครับ
รับข้าวเหนียวไหม
ไม่เอาแล้วกันครับ
หมูปิ้งร้อนๆจ้า ไม้ละ5 บาทจ้า
น่ากินมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ หมูปิ้งจ้า หมูปิ้งไม้ละ5 บาทร้อนๆจ้า หมูปิ้งจ้า หมูปิ้งจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆไม้ละ5 บาทจ้า
โอ้ย หมูปิ้งเน่าวะวะเนี่ย
ข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้า อร่อยที่สุดในย่านนี้ หมูปิ้งไหมจ้า
หมูปิ้งครับหมูปิ้ง เป็นไงหมูปิ้งสูตรใหม่ ทำง่ายไฉไล กำไรเยอะกว่าเดิม
รู้เงี้ยขายตั้งนานแล้วนะพี่
<laughs> ใช่โอ้โหทำง่ายมากๆรวย
สุดยอดสุดยอดจริงพี่
อุ้ยดูสิ โอ้โหนับเงินแทบไม่ทันเลย
เนาะรู้งี้ขายตั้งนานแล้วนะ
เออ ใช่
ไม่น่าไปทำอย่างอื่น
สวัสดีครับไก่ทอดเพื่อนกันยินดีให้บริการครับรับอะไรดีครับ โอเคครับน่อง5สะโพก6อก2นะครับ โอเคครับเดี๋ยวทางเราจะจัดส่งให้ตามเวลานะครับ ขอบคุณมากครับ 5 6 6 2 สวัสดีครับไก่ทอดเพื่อนกันยินดีให้บริการครับ ฮะอะไรนะครับ จะซื้อแฟรนไชส์ ได้ครับได้ ใช่ครับเบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยครับติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยครับ
หมูปิ้งจ้า
หมูปิ้งครับหมูปิ้ง
หมูปิ้งไม้ละ5 บาทจ้า
ไม้ละ5 บาท10แถม 1
หมูปิ้งร้อนๆไม้ละ5บาทค่ะ เชิญด้านนี้ค่ะ อร่อยที่สุดในย่านนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า
ข้าวเหนียวก็มีนะครับ
หมูปิ้งค่ะไม้ละ 5บาทค่ะ
10แถม1ไปเลยวันนี้จัดโปรโมชั่น
หมูปิ้งจ้าพี่
หมูปิ
หมูปิ้งข้าวเห้นียวนุ่มๆไม้ละ 5 บาทค่ะ
งหมูปิ้ง
ทำไมช่วงเนี้ย คนไม่มาซื้อหมูปิ้งของเราแล้วล่ะพี่
เออนั่นน่ะสิ สงสัยคนมันจะเบื่อหมูปิ้งกันละมั้ง
เหลือกลับบ้านไปอ่ะทิ้งทุกวัน ฉันน่ะ กินหมูปิ้งแทนข้าวไม่ไหวแล้วนะพี่
เออ เราจะทำยังไงกันเดียนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ้เซ็งเลยเว้ย
โอ๊ย
เอาไงดีพี่
เหลือเต็มเลย ขายไม่ดีเหมือนแต่ก่อนเลย เซ็งว่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกัน
ที่รักที่รัก
หืม
ดูนี่
อะไรพี่
นี่ไก่ทอดเพื่อนกัน
ไก่ทอด ทำไมพี่
ดูสินี่ดูยอดไลค์คนกดไลค์เป็นแสน เห็นไหม
อ๋อจ้ะ
เอามั้งไหม
พี่จะขายไก่ทอด
ใช่
แล้วพี่ทำเป็นไหมอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
คิดออกแล้ว
หืม
ไอ้น้อยไง
อ๋อ
สงสัยต้องพึ่งเพื่อน
อืม
<laughs> ไอ้น้อย ฮัลโหลน้อย
ฮัลโหลว่าไงครับพี่
เฮ้ยนี่พี่เองนะ เฮ้ยตอนนี้เองทำอะไรอยู่วะเป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
เออน้อยพี่อยากจะขายไก่ทอดว่ะ เนี่ย วันก่อนนะ พี่เห็นเพจอยู่เพจหนึ่งมันขายไก่ทอดนะเว้ย คนกดไลค์แม่งเป็นแสนเลย ขายดีมากเลย พี่อ่ะก็นึกถึงเองเป็นคนแรกเลยนะเว้ย ก็เลยอยากจะชวนเองมาทำด้วยกัน
ผมคือผมไม่รู้หรอกนะพี่ว่าพี่จะนึกถึงผมเป็นคนแรกหรืออะไรยังไงอะครับพี่ แต่ผมขอถามพี่ให้ชัดๆนะว่าพี่จะให้ผมไปทำด้วยกับพี่หรือว่าพี่จะจ้างผมทำครับ
ก็ต้องทำด้วยกันสิวะแหม
คือ เอาจริงๆนะพี่รอบเนี้ย ผมไม่อยากจะทำร่วมกับพี่แล้วอะ คือเดี๋ยวพอพี่ทำเป็นพี่ก็ไล่ผมออกอีกแล้วก็ปล่อยผมเคว้งเหมือนรอบที่แล้วอะพี่
เองอะคิดมากเกินไปแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเออ
คิดมากอะพี่คือผมไม่รู้จะช่วยพี่ยังไงนะครับรอบเนี้ยผมขอไม่ช่วยนะพี่ ครั้งที่แล้วผมก็ให้สูตรที่ดีที่สุดของแม่ผมไปแล้วอะ คือครั้งนี้ผมไม่รู้จะให้อะไรพี่แล้วอะครับพี่
เฮ้ยน้อย ที่ผ่านมาพี่ขอโทษจริงๆนะเว้ย ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เลย
คือผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าคำว่าเพื่อนของพี่มันคืออะไรอะ พี่จะทักหาเพื่อนทักหาน้องแต่ตอนที่พี่ลำบากอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับพี่ แล้วก็อีกเรื่องนะพี่ ไก่ทอดเพื่อนกันคือเพจของผมพี่ไปซื้อได้เลยครับ
นี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย